สุขาดี มีความสุข
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนบ้านแก่งโกสุมท่างาม ได้มีการพัฒนาห้องน้ำเพื่อให้เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆ และทางเราได้มุ่งเน้นปัญหาเพื่อพัฒนาห้องน้ำโรงเรียน เพื่อบรรลุเป้าหมาย ห้าสอ คือ สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม ให้เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการ ขอเชิญทุกท่านชมกับห้องสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านแก่งโกสุมท่างามได้เลยค่ะ Let's go!
เย้
เย้
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่น ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ
สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำทั้งแบบชักโครกและแบบนั่งยอง และมีอ่างล้างมือที่สวยงามและพอเพียงสำหรับนักเรียนทุกคนค่ะ
สบาย ที่นี่คุณครูและนักเรียนสามารถเข้าห้องน้ำด้วยกันได้ เพราะโรงเรียนเรานั้นทั้งสะอาด สะดวก และปลอดภัยเป็นคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ และสบายใจทุกครั้งที่ได้เข้าค่ะ
สุขลักษณะโรงเรียนของเรานะคะ มีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ กระดาษชำระ แถมโรงเรียนของเรายังมีถังขยะสำหรับทิ้งกระดาษชำระ
สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนของเรามีความสวยงาม มีกระจกที่ใสสะอาด ไม่มีคราบสกปรกมากวนใจ และยังมีมะกรูดกับใบเตยช่วยดับกลิ่นของห้องน้ำ แล้วยังทำให้ห้องน้ำหอมสดชื่นด้วยค่ะ
สุขาดีมีความสุข
ขาดีมีความสุข
โร โรงเรียนบ้านแก่งโกสุมท่างาม เฮ้